สวัสดีครับ วันนี้เราก็
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อยู่กันที่ค่ายมวยเสือเก้ามวยไทยนะครับ วันนี้เราได้
โอ้โห
อดีตแชมป์โลกครับ
ครับ
เฉลิมพลสิงห์บัญชาหรือว่าเอ็มคนตัวลายนะครับมาช่วย
ครับผม
ปั้มช่วยถือเป้าให้กับเพื่อนเอ็มพาราไดซ์นะครับ
ช่วยปั้มหน่อย ครับผม ใช่ใช่ก็เป็นโอกาสดีนะครับนะที่ได้มาตรงนี้นะครับก็
ครับ
รู้สึกว่า มันก็สี่คนสุดท้ายแล้วนะครับนะก็อยากจะให้ทำให้ดีที่สุดนะครับนะเราไม่อยากไปคาดหวังอะไรมากเพราะว่าถ้าเกิดคาดหวังอะไรนะมันจะไปกดดันนักมวยนะครับนะก็อย่างที่พี่เบสนะครับบอกว่าทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดพอนะครับที่เหลือก็ค่อยว่ากันบนเวที
ใช่ เรามาด้วยใจ
ใช่ครับ
ทำด้วยการกุศลแค่นั้นเอง
ใช่
ใช่ใช่
ฝากติดตามด้วยนะครับบาย
เริ่ม
โอ้โห สุดยอด
เดี๋ยว
ดีเอ้ย
พุงไม่ดีเอ็ม
ดีเอ้ย
นี่นะครับ หุ่นนี่พอๆกับน้าสวัยเลยนะครับ
อู้เอ้
ได้ระดับแชมป์โลกครับ
ย ดีเอ้ย
คนตัวลายครับ
อู้เอ้ย โอ้ยเอ้ย โอ้ย ดีเอ้ย อู้เอ้ย
ไอ้โอ้ย ไอ้
อู้เอ้ย
ไอ้โอ้ย สวายเว้ยตัวใหญ่วะสวาย
อู้เอ้ย
ไอ้โอ้ย
สวัยอุ้มไม่ได้ครับ
สวายครับไอ้โอ้ย
อู้เอ้ย
ตั้งไว้ครับ
อู้เอ้ย
ไม่ได้มีลูกเต๋าครับ
โอ้ย เรียบร้อย ดีเอ้ยดีเอ้ยอู้เอ้ย
มีกุญแจ
ไอ้โอ้ย
ดี
ไอ้
เฮ้ยเฮ้ย
ไอ้
เฮ้ยเฮ้ย
ไอ้
เฮ้ยครับ เหลี่ยมคนละที
เอาไอ้
ฮู้เว้ยฮู้เว้ย
ไอ้
เฮ้ยเฮ้ย แรงเว้ย
ไหวครับไหวไอ้โอ้ย
โอ้ย
แรงเว้ยแรงเว้ย
แทงไว้
ไอ้โอ้ย ตัวใหญ่ครับ
กลางเวทีครับกลางเวทีครับ
ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่ ไอ้โอ้ย
หมดหรือยังครับหมดหรือยังครับ
โอ้
พี่โกงครับ
หลังจากปั้มเสร็จครับเรามาถามความรู้สึก
ครับผม
ของ แชมป์โลกครับเฉลิมพล วังชาครับเอ็มคนตัวลายว่าไงครับ
คือ ผมไม่รู้ว่าสวายจะซ้อมดีขนาดไหนนะ แต่ว่า ผมก็กินยากครับกินเอ็มอะไรยากนะถ้าเกิดจะเดินจับตี นะครับ เพราะว่าความเป็นมวยเนี่ย มันมีกันอยู่แล้วมันไม่ลืมอะครับนะ
ใช่
คือมันไม่ลืมความเป็นมวยมันมีคือ
ใช่
เราแม่งรู้ว่าตัวใหญ่ <laughs> ผมแม่งโคตรเหนื่อย เหนื่อยมากแล้วจับตีมันไม่ได้นะ
นี่กี่กิโลเนี่ยน้ำหนักเท่าไหร่
ผม90 กว่า
90 กว่าโอ้
96นะ 95
สวายเท่าไหร่นะ
แบบ90
สวาย90เองครับ
ใช่สมัย90 เล็กกว่าผม
โอ้โหนี่หนัก นี่หนักกว่าสวายนะครับนี่ดูครับ โอ้โห
เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย
ดูครับจะได้รู้ว่าเล่นได้ไม่ได้ครับ
ใช่ครับใช่ครับ
ฝากนะครับเล่น
ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยครับนะทุกคนเลยครับนะฝากไว้ทุกคนเลยคือ
โอเคครับ ครับ
เป็นกำลังใจให้ทั้งคู่อ่ะนะทั้ง
ดูเอา ดูเอา
ทุกคน
ดูเอานะ <laughs> ดูระบบหายใจนะครับ
โอ้โหยอม